สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีรถ พ่อบ้าน สายซิ่งมานำเสนอเพื่อนๆกัน ในราคาเร้าใจนะครับ คันในคลิปนี้เป็น Honda Odyssey นะครับ เป็นหนึ่งรถหนึ่งรุ่นนะครับ ที่วัยรุ่นยุค เก้าสิบ เนี่ย อาจจะสมัยก่อนนะยุค เก้าสิบ มันยังราคาแรงเนาะ มันก็ ราคานี่สองล้านเลยนะ น่าจะล้านปลายสองล้าน นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ราคา แรงนะครับ เป็นรถประกอบญี่ปุ่นนะครับนำเข้าทั้งคันนะ ราคามันก็เลยแพงครับภาษีบ้านเรา ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่อ่าพ่อบ้านยุค เก้าสิบ เนี่ยอ่าทวินหากัน นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ สมัยก่อนนี่ก็โอ้โหผมเป็นอะไรกับ ผมเป็นอะไรที่ชอบรถแวน นะครับ รถท้ายตัดรถแวนเนี่ย ผมชอบรถอเนกประสงค์นะครับ ตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว ก็มันก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าใช้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่ารถมันแพงเนาะสมัยก่อนก็ได้แต่มองตาปิบๆ <laughs> คันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Ken-Style นะครับ แท้นะครับ เป็นชุดแต่งแท้ของญี่ปุ่นนะครับ แท้ทุกชิ้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า สวยๆเลยนะ อ่าอันนี้มีล้อแต่งด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า เบรกนี่คือใส่ตัวหลอกนะ ใส่ตัวครอบ ไม่ชอบก็เอาออกเนาะประมาณนั้นนะครับ เบรกใส่ตัวครอบ ยางเป็นสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับ ยางยัง กิฟอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างขนาดใหญ่ พอรถมันมีสเกิร์ตอ่ะ ผมว่ารถมันมีทรงนะ สวัสดีครับ รถมันมีทรงนะครับ พอมีสเกิร์ตรถก็จะมีทรง รุ่นนี้ก็เป็นดิสสี่ล้ออยู่แล้วนะครับ นี่ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็กันชนด้านหลังก็เป็นกันชนแต่งเหมือนกัน นะครับ สวยงาม สปอยเลอร์หลัง ก็เป็นสปอยเลอร์แต่งนะครับ สีเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็ สวยงามนะครับ สีน้ำตาลนี่ก็สวยงาม ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ไฟท้ายแต่ง ไฟท้ายนี่สวยมากนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าของสำนักอะไร เป็นแบบอารมณ์แบบมิติมิติ เหมือนกับอวกาศหน่อย นะครับ โลโก้มีครบนะครับ นี่อยู่ใน คลับ Odyssey Thailand ด้วยนะครับ น่าจะเป็นเจ้าของเก่านั่นแหละ ท่อเสียก็ Akrapovic นะครับ สีสวยนะครับ ผมล้างเคลือบสีเงาแวบให้เรียบร้อยในสองหน้าผมได้เลย นะครับ ภายนอกก็ถือว่าไม่ต้องไปเก็บอะไรแล้ว แล้วก็คันนี้นะครับ คันนี้เนี่ย ช่วงล่างเนี่ยเก็บใหม่ทั้งคันนะครับ ผมเคยเคยลง ลงรูปคันนี้สมัยก่อนตอนที่เก็บช่วงล่างนะ ระบบช่วงล่าง ระบบแอร์ล้างตู้แอร์อะไรมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์หนาวนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างดีนะครับ แล้วก็ของแต่งเนี่ยก็คือของแท้ทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวแบบมุมส้มนะ นี่ แล้วก็ไฟหน้านี่เป็นไฟหน้าแต่งนะไอ้นูนๆเนี่ย ผมเคย ขัดไฟหน้าไปรอบนึงละ มันก็ ด้วยความที่ว่ามันเป็นพลาสติกนะ มันก็อาจจะติดเหลืองนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะตอนนี้นะครับ ก็ยังก็ยังถือว่ายังใสอยู่ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้มันใสกิ๊บเลยเนี่ย หรืออาจจะไปทำแบบเป็นสี smoke รมดำผมว่าสวยนะครับ ก็ไม่แพง พันห้าร้อย บาทในคู่หนึ่งอ่ะ ผมแนะนำที่ทำให้ได้นะครับ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าแต่ง คือรถคันนี้ต้องบอกให้เลยนะ ผมว่าคันเดียวนะครับ ชุดแต่ง Ken-Style เนี่ย หนึ่งเดียวเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็น Odyssey ตัวนี้ที่เป็นชุดแต่ง Ken-Style นะ รถเนี่ยโช้คช่วงล่างเนี่ยก็คือ จะบอกว่าเดิมนะ เพราะว่า มันกระด้างอ่ะ ก็เลยใส่เป็น โช้คแบบสปริงค่อนข้างที่จะเดิมนะครับ รถมันก็เลยจะลอยหน่อย แต่ผมว่าพอมันมีชุดแต่งเนี่ย มันก็ดูไม่ขี้เหร่นะ เดี๋ยวเพื่อนๆคิดว่าไง นะครับ แต่ถ้าเกิดใครสายซิ่งวัยรุ่นจริงๆ ก็เอาไปโหลดเอา แต่ผมว่าขนาดนี้กำลังดี เพราะว่าเบาะมันมีสามแถวเจ็ดที่นั่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณนั่งเต็มคันแล้วเนี่ย รถมันก็จะลงมาอีกสักประมาณนิ้วครึ่งได้เลยนะ นิ้วครึ่งสองนิ้ว มันก็จะอมพอดีนะครับนี่ดูภายในกัน ภายในบอกเลยว่าสะอาดนะ พอรถใช้ส่วนตัว ผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงาน เบาะก็เป็นกำมะหยี่เดิมจากโรงงาน โอ บี ดี ผมไม่น่าหายไปไหน มาไว้คันนี้นี่เอง นี่เบาะมีที่เท้าแขนคู่หน้านะ ตัวผ้าเบาะยังสวยเลยนะ นี่คุณดูสภาพแล้วกันว่า ยังใหม่ใสแจ๋ว นี่เลอะเหงื่อผม <laughs> คอนโซลนะครับ ช่องแอร์นะครับ คันนี้ช่องแอร์ไม่มีแตกเลยนะ แล้วก็พรมภายในเนี่ย ผมปูสั่งตัดนะ สาม ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ พรม สาม ดี เต็มคัน แล้วก็ เข้าไปดูข้างในหน่อย ถอดรองเท้าดีกว่า รถก็แอร์แบ็กคู่นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของเยอะสไตล์ยิปพี่ยุ่นอยู่แล้วแหละ คันนี้เนี่ย อ่า คู่มือการใช้งานมีนะ อยู่ครบเลยนะ นี่ สมุดรับประกันยังอยู่อ่ะ คิดดูแล้วกันว่า คันนี้สดไม่สดนะ นี่ book service ยังอยู่เพื่อนๆ นะ นี่ แล้วก็ service มาเข้าศูนย์มาตั้งแต่พันหนึ่งหมื่นสองหมื่นสองหมื่นเก้า เนี่ยเจ็ดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่งแสนเก้าพันแสนแปด แสนแปดเก้าแสนเก้าเก้าสองแสนโอ้ ถือว่าเขาเข้าศูนย์มาดีมากนะ เข้าศูนย์มาดีมากนะ นี่ ตอนนี้ไมล์เท่าไหร่วะ น่าจะสามแสน ไมล์แท้ครับไม่ต้องห่วง ให้ดูชัดเจนเลยว่ามี book service บาง บางที่อะนะเขาก็จะเก็บเล่มนี้ออก แล้วเขาก็จะไปกอไมล์ <laughs> อันนี้ผม ไม่ได้พาดพิงใครนะ แต่ว่า ส่วนใหญ่รถที่มันไม่มี คู่ไอ้ book service เนี่ย คุณแล้วไมล์น้อยเนี่ย ไมล์มันแปลก มันไม่แปลก ไมล์ไม่สัมพันธ์กับตัวรถเนี่ย คุณตีได้เลยว่ามันน่าจะมีอะไร ไม่ชอบไมล์ไม่ชอบมาพากลพากลเปล่า นี่ อันนี้ก็เป็น ตัว นี่ โอ้โห อยู่ครบนะ คู่มือ book service ต่างๆ แล้วก็ใหม่มากอ่ะคือเก็บในถุงอย่างดีอ่ะ เดี๋ยวนะ ที่แกะยาก มือมือเดียวแล้วกันนะเพื่อนๆ มือเดียวอาจจะชุลหุกหน่อยโหแต่คันนี้เก็บของดีมาก นี่อุ้ยยุง คู่มือการใช้งานนะ ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะ ก็ยังดีนะเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่เป็นภาษาญี่ปุ่นมันอ่าน ภาษาญี่ปุ่นไม่ต้องอ่านและอ่านยากมาก นะครับ แล้วก็มีอะไรวะในนี้ เอามาให้หมดเลย อ๋อ น่าจะเป็นฟิล์มป่ะ มารับประกันคุณภาพ โอ้โห นี่พี่เขาเก็บดีมากนะ สาม เอ็ม น่าจะฟิล์มนะ น่าจะเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม นะ อืม โอ้โห นี่ มีแม้กระทั่งป้ายห้อย ป้ายห้อยตรงเนี้ยเวลารถใหม่มันจะมี <laughs> ต้องบอกว่าคันนี้ ครบ ครบนะครับ ครบ แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดู อุ้ยร้อน ขนาดเปิดแอร์นะยังร้อน อากาศร้อนจริงวันนี้ โอเค นะครับ จดทะเบียนเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ นะ ลำดับในเล่มเนี่ย ตอนนี้เป็นลำดับที่เจ็ดนะ มันมีไฟแนนซ์อยู่ด้วยแรกๆนะ นี่มีไฟแนนซ์อยู่นะผม บางทีแบบเดี๋ยวไปเห็นข้อมูลลูกค้าไม่ดี ขออนุญาตไม่เปิด เนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เก็บไว้นะครับ เก๊ะยังสวยงามนะครับ ขากงขาเก๊ะยังดีอยู่เลย นะครับ ช่องแอร์เนี่ยผมบอกให้เลยว่านี่ใช้งานได้ ไม่มีแตกไม่มีหักนะ ทุกจุดเลยนะ ไม่มีแตกไม่มีหัก เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยพวกรถปีเก่าเนี่ย ก็จะเจอช่องแอร์แตกหัก คอนโซลแตกหัก คันนี้ผมว่าคอนโซลยังสวยนะเพื่อนๆมาว่า เนี่ยพลาสติกพลาสติก คอนโซลสวยไม่มีเหนียว ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ สะอาดสะอ้าน นี่มีใส่กล่องเอเปกให้ด้วยนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ไม่มีวัดรอบนะ ก็เลยใส่ตัววัดรอบเป็นตัวเอเปกตัวนี้ให้ นะครับ เครื่องเกียร์ดีแน่นอนนะครับ เครื่องเสียงมีให้ นะครับนี่โอ้โห อยู่อย่างในเนี้ย ที่จุดบุหรี่ <laughs> อันนี้ก็เป็นพวก ยู เอส บี จอ แล้วก็มีตู้ซับนะ มีตู้ซับใต้เบาะอยู่นะครับ นี่เป็น volume ของตู้ซับ รีโมทเครื่องเสียงอยู่ครบ นะครับ นี่ ภายในสะอาดคันนี้ภายในสะอาดมาก เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่ มีไฟส่องสว่าง ให้เรียบร้อยเลย กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ปรับไฟฟ้าด้วย ประตูประตูปิดเปิดเนี่ย เนี่ยยัง แน่นๆอยู่เลยไม่มีตกไม่มีอะไรนะครับนี่มีชุด ที่เขี่ยบุหรี่ กระจกไฟฟ้าเปิดตรงนี้นะแล้วก็เบาะนี่ คันนี้เนี่ยได้เป็นเบาะแยกด้วยนะเบาะสองที่นั่งเพราะว่าผมเห็นบางคันนะมันจะเป็นเบาะยาวนะ ตรงจุดนี้จะเป็นเบาะยาวตัวนี้จะเป็นเบาะแยกก็ คือนั่งดีแหละนะครับนี่ปรับหน่อยนะครับ นี่ข้างหน้าเมื่อกี้ผมปรับที่นั่งแบบเหลือๆนะข้างหลังนี่ก็เหลือๆเนี่ยนั่งสบายนี่ขนาดข้างหน้าปรับมาข้างหลังสุดนะ นะครับ นั่งสบายนะครับมีที่พิง แล้วก็มีช่องแอร์หลังนี่ ช่องแอร์ผมขอดูนิดนึงนะขอเช็คหน่อยนะ ช่องแอร์เนี่ยมีสี่ช่องนะครับสามช่องนี้คีบยังใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่ามีช่องนี้เนาะคีบน่าจะหลุด น่าจะ น่าจะหลุดรางมันไป เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมลองรื้อดูให้ อ๋อตรงนี่นี่นี่ มันหลุดรางมันหลุดราง อืมมันหลุดรางไปหน่อยเนี่ยตรงนี้ ช่องเดียวนะครับแล้วก็ยังสวยยังไม่แตกไม่อะไรแอร์ก็ปรับได้อันนี้เป็นมีคอยเย็นนะไม่เหมือนรถรุ่นใหม่บางรุ่นนะคือรถรุ่นใหม่บางรุ่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขากักไปไหน พอเป็นรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยอย่างโตโยต้าวาลอสเนี่ยก็คือ เหมือนมีแอร์หลังนะแต่จริงๆมันเป็นแค่ลมดูดแล้วก็เป่าออก คือมันไม่มี คอยเย็นแต่อันนี้มีคอยเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเย็นนะครับนี่อันนี้เป็นหัวหมอนสำหรับเบาะหลังนะผมเอามาวางไว้นี่ก่อน ตรงนี้มีเบาะหลังซ่อนอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวผมไปเปิดดูให้นะเพื่อนๆนะครับนี่มีไฟติดปะวะ อันนี้ไม่ติดเออติดติดติดอยู่ติดอยู่นึกว่ามันจะเสีย นะครับติดอยู่ มีที่แขวนของนะครับมือจับมีครบเลยนะสี่จุดนี่คนขับก็มีนะมือจับรถรุ่นใหม่ๆนี้ไม่รู้จะกักทำไมไอ้ตรงเนี้ยไอ้มือจับเนี้ย ผมว่ามันสะดวกนะโอ้นี่ใส่แก้วเยติสบายนะนี่เบลเลอร์เลย นะครับ วางโทรศัพท์ได้ ผมว่ารถสภาพดี นะครับสภาพดีมากเดี๋ยว ไปเปิดดู ท้ายรถกันดีกว่า คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพื่อนๆตัวยางขอบประตู นะครับยังดีอยู่เลยนะครับยังดีอยู่ คือบอกว่า Made in Japan ก็ มันดีตรงนี้แหละ <laughs> ฝาท้ายไม่ไฟฟ้านะครับแต่มีโช้คอัพนะก็คืออ่าไม่ต้องกลัวนะโช้คอัพยังทำงานได้อยู่เปิดเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยผมไปยืนเนี่ย ยังเหลืออยู่กำปั้นเลยนะครับนี่ นะครับเพราะฉะนั้นคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนี่ยหัวยังไม่ติดเลย มีไฟด้วย โอ้ นี่ มีหลอด แอล อี ดี เปลี่ยนหลอด แอล อี ดี นะไฟท้ายเปิดไว้ก็ได้นะพอเวลาปิดแล้วมันก็จะดับเองอัตโนมัติอยู่แล้วเวลาเปิดเวลาเปิดท้ายรถอะไรเงี้ย นะครับโอเค ตัวถังสวยนะครับนี่ ตะเข็บเดิมนะครับ นี่สวย กิ๊บ นี่ หน้าท้ายไม่มีโดดไฟท้ายแอบสวยนะผมชอบไฟท้ายมันดูแบบ ล้ำลึกมีมิติ <laughs> ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับแต่ว่าตัว หนังที่มันหุ้มยางอะไหล่มันแตกหมดแล้วมั้งเจ้าของก็เลยเอาออกแต่ก็ไปตัดแบบนี้มาหุ้มก็ได้นะเอาตัดแบบนี้แล้วก็มาครอบแล้วก็เป็นซิปก็ได้เหมือนกันอันนี้เป็นเบาะนะแต่ผมลองปรับให้ดูนะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อันนี้ลงไปแล้วก็หมุนนี้ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเบาะนะหัวหมอนก็เสียบได้เลย ผมเสียบเลยแล้วกัน เสียบลงไปปึ๊บโอเค อีกอันนึงก็อยู่ตรงนู้นยังไม่ได้เสียบนี่ก็จะนั่งได้แบบ อู้มีเนื้อที่นะมีเนื้อที่วางขาอยู่นะเนี่ยจริงๆแล้วถ้าข้างหน้าข้างหน้าขยับไปแบ่งแบ่งเนื้อที่ให้เนี่ยผู้ใหญ่นั่งได้คันนี้รุ่นนี้ผู้ใหญ่นั่งได้สบาย แล้วก็แถมคุณดูห้องเก็บของเขาอันนี้ที่เสียบหมอนนะ อันนี้เป็น ประแจนะครับเครื่องมือติดรถจริงๆมันต้องอยู่ในนี้นะ แต่ว่ามันอาจจะเสียงดังมั้งเขาก็เลยมาไว้ อยู่ตรงนี้ ไว้นี่ก็ได้ ประมาณนี้อันนี้กว้างเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ซ่อนของตัวเบาะชุดนี้นะ นะครับก็ใส่ของเวลาไปต่างจังหวัดเงี้ย ไปกันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะหกคนถึงเจ็ดคนนะนั่งสบายๆนะครับก็ตรงนี้ก็เก็บของได้อีกนะครับ มาเข้าไปดู มาปิดไปนั่น โอเค ไฟบงไฟเบรกเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูอีกทีนึงนะเพื่อนๆอันนี้ให้ดูรายละเอียดภายนอกก่อนนะครับ เบาะนั่งหน้าเบาะตัวนี้มันเลื่อนได้นะเลื่อนได้จากตัว ไอ้ตัวนี้เอ้ยตัวนี้เลื่อนไม่ได้นี่หว่า ใช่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 ตัวนี้ ตัวนี้เลื่อนไม่ได้นะแต่มันยกออกได้ผมจำได้ มันมีตัวยกอยู่ ตัวเนี้ยอ๋อเพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็นสองสองที่นั่ง นะครับพอเป็นสองที่นั่งเนี่ยคนที่จะนั่งหลังเนี่ยมันเข้าตรงนี้ง่ายกว่าเข้านี่เสร็จแล้วก็เดินล็อกกลางไปไปนั่งด้านหลัง นะครับนี่เบาะหลังยังกิฟอ่ะ นี่มีช่องเก็บของฝั่งโน้นนะที่วางแก้วมีให้ด้วยนะถ้าใครบอกว่ากลัวแอร์ไม่เย็นเนี่ยผมบอกให้เลยว่าคันนี้แอร์หนาว ผมไปวางไว้ข้างหลังดีกว่า นี่สะอาดสะอ้านนะ นี่ปูให้เรียบร้อยแล้วนี่ไฟไฟติดหมด คันนี้ใครแบบมีงบแสนต้นๆนะผมแนะนำเลย รถใช้ดีแต่ว่าถ้าเกิดกลัวเรื่องของน้ำมันนะก็อาจจะต้องไปติดแก๊สเนาะ ติดแก๊สมันก็จะประหยัดหน่อยนะครับนี่สติ๊กเกอร์ สีทำมาดีนะสีทำมาดี เดี๋ยวดูฝากระโปรงหน้าดี นี่รุ่นนี้มี cruise control นะนี่ cruise control ก็จะปรับตรงนี้ได้นะครับมี cruise control ด้วยกระจกไฟฟ้าสี่บานแล้วก็กระจกข้างๆก็ปรับไฟฟ้าอยู่แล้วไปดูห้องเครื่องยนต์กัน เปิดได้ไหมเนี่ย หนักก็หนักมีมือเดียวด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตหาที่ค้ำก่อนนะ เออจ้าโอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ฝาแดง <laughs> อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเดิมนะนะครับ เป็นเครื่องเดิมแล้วก็ มีการ ทำให้มันสวยงามนะครับ มีการได ฝาให้มันเป็นสีแดง เปลี่ยนท่อยางเนี่ยท่อหม้อน้ำเนี่ยนะครับ ของแซมโก้สปอร์ตนะครับ พวก ท่อต่างๆก็เปลี่ยน เพราะว่าตามอายุรถรถนะครับ แบตเตอรี่ยังสมบูรณ์นะครับ นี่เขียวขึ้นอยู่นะ แบตเตอรี่ก็นี่มีตัวตัดไฟด้วย ถ้าใครจอดก็หมุนตัวนี้ออกนะครับ ก็ตัดไฟ มีกรองอากาศนะครับ กรองอากาศแต่งนะครับ นี่ของซีโร่นะครับ ดูดฟอดฟอดฟอดเสียงก็เร้าใจ มีค้ำโช้คด้วยนะ ของคัสโก้ ก็พอมีของแต่งบ้างนะ ก็แต่งแบบไม่ได้แต่งแบบ ไม่เยอะ ไม่เยอะนะ แต่ข้างนอกภายนอกนี่ผมแอบเยอะหน่อยนะ นี่ ประมาณนี้นะ สติ๊กเกอร์ก็เลยก็อยู่ครบนะครับด้านหน้าก็ยัง มีสติ๊กเกอร์อยู่นะครับ นี่ มอกยังอยู่นะครับนี่ เพจตัวนี้ คือรถสวยนะ รถไม่มีโดนนะด้านด้านหน้าและด้านท้ายตัวถังสวย นะครับ ก็ใครสนใจก็ กิ้งกลางนะ เดี๋ยวไปเร็วแน่ เดี๋ยวผมไปเปิดสตาร์ทแล้วลองเปิด เปิดไอ้นี่ให้ดูนะ ขอสตาร์ทรถก่อน แล้วก็เปิดไฟให้ดู อยู่ในห้องแอร์ก็เดี๋ยวจะเหม็น อืม อ่ะ สตาร์ทรถเรียบร้อย สายพานดังนิดนึงนะ เพราะเครื่องมันเย็น อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นวัดรอบนะครับ แล้วก็วัดความเร็วได้นะครับ แล้วก็ วัดแลบได้นะครับ วัดได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ไฟ นะครับ ระบบไฟ นี่ แอร์นี่เย็น โอเค ไม่ cruise control สายพานเดี๋ยวต้องหา น้ำยามาฉีดหน่อย นี่เครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์ นี่เสียงกรองนะ ดูด ไฟหน้านะครับ นี่ น่าจะเป็นหลอด ไฟหน้าเป็นหลอด แอล อี ดี เอ๊ะ นอนนะ น่าจะเป็น แอล อี ดี เราไปดูไฟท้ายกัน ที่ผมบอกว่าไฟท้ายอะสวย มันดูมี นี่นี่นี่ไฟท้าย มันดูมีมีมีมิติล้ำลึกดีนะ ไฟท้ายนะครับ โอ้เหม็นควันอะ ดับเครื่องดีกว่าเหม็น อ่ะสายพานมันดัง รถจอดอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเครื่องเย็นแล้วเนี่ย เนี่ยแล้วพอพักหนึ่งมันเย็นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ดังละ อ่าเสียงท่อเสียง เสียงท่อก็เอาอยู่นะ เสียงท่อก็เอาอยู่นะ อ่าแต่เป็นแต่แต่งด้วยนะครับ เสียงแล้วเสียงแอนแอนนะครับ ไปขอทางอะไรติดหมดนะ กระจกไฟฟ้า นะครับ อ่า ลงได้ขึ้นได้นะครับ อ่า รู้สึกจะมีออโต้แค่บานหน้าบานเดียวนะรุ่นนี้นะครับเนี่ยขึ้นลงได้ ข้างหลังก็ เนี่ยเปิดได้ ปิดได้ โอเค ประมาณนี้นะ เซ็นทรัลล็อกก็ปกตินะกระจกมองข้างไฟฟ้าซ้ายขวาพับไม่ได้นะ พับมือนะ แต่ว่าปรับไฟฟ้าได้หูแอร์เย็นเลย แอร์เย็นตัวนี้มีตัวปรับ อ่า ความสว่างของหน้าจอนะ นี่ปรับตรงนี้ได้ แล้วก็พวงมาลัยก็ปรับได้สองทิศทางนะ ขึ้นกับลงนะ ดึงเข้าดึงออกไม่ได้ ประมาณนี้ ช่ององค์ช่องแอร์สวย เนี่ยละไหมช่องแอร์ตัวเดียวกับ Civic สมัยก่อนที่ผมใช้เลย <laughs> เครื่องเสียงนะครับ มี มีตู้ซับนะ มีตู้ซับ ไม่ได้ใส่เพลงไว้ แต่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค ดับเครื่องก่อนนะ นี่เลย ดึงลืมดึงกุญแจเขาจะเตือนนะ นี่ จะมีเตือนดึงกุญแจ ถ้าดึงออกก็ ขยับแฮนด์หน่อย อ่า ใช่ ดึงออกนี่ กุญแจดอกแท้นะครับของ Honda นะครับ ประมาณนี้ นี่ช่องเก็บของ ช่องเก็บของ เนาะ มีติดไฟนี่มาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ตอนนี้ ไม่ติด นี่มีกระจกสองหน้า มีกระจกน่ารักเหลือเกิน รถสมัยก่อนนี่กระจกเล็กๆน่ารัก ปิดแอร์หลังก่อน โอเค มาดูเรื่องของราคาดีกว่า ขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ย้ายออกไปจอดข้างนอก โอเคนะครับ นี่ Honda Odyssey รถพ่อบ้านสายซิ่ง สำหรับ วัยรุ่นยุค สี่สิบ ขึ้นนะ <laughs> ส่วนใหญ่คนที่รู้จักรุ่นนี้ก็จะน่าจะอายุประมาณสัก สามสิบห้า สี่สิบ ขึ้นอยู่แล้วแหละ สี่สิบ ขึ้น หรือถึงแตะเลขเลขห้าก็มีเหมือนกันนะ คันนี้นะครับผมสนนราคาเปิดขายนะ อืม เปิดขายที่หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท โห คุ้มอ่ะ คือล้อชุดนี้ก็หลายตังค์นะ อันนี้ล้อแท้นะนะครับ ล้อแบบมีออฟเซ็ตนะครับ นี่ มีออฟเซ็ตอยู่ นะครับ ชุดแต่งรอบคัน แล้วก็ รถเนี่ยช่วงล่างผมการันตีช่วงล่างได้เลยว่าช่วงล่างแน่นนะครับ เพราะว่าทำใหม่เลย นะครับ ช่วงล่างแน่นแล้วก็นุ่มด้วยนะ ไม่กระด้างนะครับ แล้วรถตัวถังสวย ภายในสวยนะครับ ผมว่าราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยโคตรจะถูกละ โคตรคุ้ม นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ สำหรับ Honda Odyssey คันนี้เนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตรถกันดีกว่า อยู่เหมือนเดิม บางคันก็ไปเนาะ บางคันก็มาใหม่ ก็เพื่อนๆดูดูในคลิป ก็สนใจคันไหนก็ ทักมาสอบถามได้เนาะ สนใจคันไหนก็ทักสอบถามได้ สอบถามได้ โอ้ย ลิ้นพันกัน วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะ วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบสาม ไอ้แคทแอมนี่จองแล้วนะครับ เอสคาโก้นี่ก็ รถผมเอง หลังคา ผ้าใบเปิดปิดได้นะ แล้วก็นี่เก็บ อันนี้ติดจองแล้ว อันนี้ก็จองแล้ว ไอ้ตรงนี้เพิ่งไปคันหนึ่งเบิร์กแมนสี่ร้อยเมื่อวาน แต่เบิร์กแมนสี่ร้อยผมก็เหลืออีกคันหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะ นี่ Honda D อันนี้มีคู่แฝดละ คู่แฝดอภินิหาร นี่ รถสีขาวเหมือนกัน แต่คันนี้ล้อสีทองนะ คันนั้นล้อสีดำเดิมนะ เดี๋ยวขอเก็บงานเก็บรายละเอียดคันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคันนี้ มา สีเสือเนี่ย ด้านมาเลย เดี๋ยวอาจจะต้อง ขัดทำความสะอาดเนี่ยเนี่ย สีเสือนี่เหลืองเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขัดทำความสะอาดหน่อยอะไรหน่อย คราวนี้มีมีผ่าท่อไว้ด้วยนะ นี่มีผ่าท่อมาเพื่อให้มันระบายเร็วนะ เสียงก็โอเคอยู่เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังก็ได้นะ แต่ว่าเรือนไมล์เนี่ยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเพื่อไม่เห็นว่าเรือนไมล์เนี่ยมัน มันเสื่อม ไมล์พวกดิจิตอลสมัยก่อนเนี่ยมันชอบเสื่อมแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมซ่อมให้ซ่อมได้ไม่มีปัญหา นี่เครื่องยนต์ ไม่ดังมากนะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขามีหม้อพักใบเบลเลอร์เลยอยู่ข้างใน เนี่ยหม้อพักใบเบลเลอร์เลย มันก็เลยไม่ดัง นะครับ อันนี้เป็นเบรกมือ เดี๋ยวผมมา ไอ้นี้ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ไมล์ประมาณ สามหมื่นแปดพัน กิโลนะ เนี่ยแต่ไมล์มันด่าง เดี๋ยวต้องแกะมาซ่อมนะครับ ใครอยากเป็นฉลามบกชาลสีชาลสีนี่ รถสีเดิมนะ แต่ว่า มันสีมันไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขัดได้ไม่ห่วง ไม่น่าไม่น่าห่วง เรื่องขัดสีบิ้วรถนี่ผมถนัด <laughs> เบาะนี่เขาเสริมมานุ่มๆเลยนะ เสริมมาให้มันสูงกว่าเดิม เพื่อเพิ่มความนุ่มนั่นแหละ มันก็เลยนุ่มคันนี้ ทะเบียนแท้นะครับ สนใจก็กิ้งกลางได้ คันนี้ได้ชิวแต่งมาด้วยเป็นตัว double ชิวนะครับ ชิวแบบเหมือนกับโพดำเลยนะ แต่คันนั้นจะเป็นชิวเดิมนะ ชิวเดิมก็จะลาดๆไปอย่างนี้นะครับ แล้วคันนี้ก็ได้กองหลัง เดี๋ยวขอเก็บงานก่อน เดี๋ยวต้องรื้อ รื้อเก็บยางใหม่อยู่ เส้นกลางยางยังอยู่นะครับ โอเค ก็ฝาก Odyssey คันนี้ด้วยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปใช้ครับ ใครอยากประหยัดเอาไปติดแก๊สครับ กิโลละบาทแน่นอน โคตรประหยัดวิ่งทางไกลต่างจังหวัดสบาย รถเครื่องรุ่นนี้ติดแก๊สสบายนะครับ เดี๋ยวนี้แก๊สเนี่ย รุ่นใหม่ๆเป็นหัวฉีดเนี่ย ร้านติดตั้งแก๊สเนี่ย ติดประมาณสัก สามหมื่น กว่าบาทอะผมว่าแบบดีๆเลยนะ สามหมื่น กว่าบาท นะครับ เป็นแบบหัวฉีด โอเค นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ